แต่มันต้องเริ่มจากตัวคุณก่อนว่าเข้าใจธุรกิจจริงๆหรือเปล่า เพราะฉะนั้น จำไว้ว่าไอ้ใต้คุณอะนะเดี๋ยวผมจะวาดให้ดูนะมันจ่ายยังไง อันนี้คุณนะ คุณมี10 PN ก่อนเดือนแรก ถูกปะ เดือนที่1นะเดือนที่2 100 PN นะเดือนที่3 1,000 PN นะ เดือนที่4 10,000นะ เดือนที่5 100,000นะ แต่ทุกคนต้องรับผิดชอบส่วนตัวนะ ไม่ใช่ไปบ้าคนเดียวแบบว่า100,000เป็นไปไม่ได้นะมันต้องรับผิดชอบส่วนตัว นะรับผิดชอบส่วนตัวทุกเดือน คนไหนไม่ทำก็คัดทิ้งเอาคนที่ทำนะ อ่ะถ้าคุณจะเป็นตำแหน่งเนี้ย10 คนเนี่ยคุณจะได้เท่าไหร่300 บาท 3,000 บาท นะโอเค เดือนที่2เนี่ย คุณจะได้ ตีไป คุณได้ชิ้นละ300 บาทคุณเป็น CEO เดือนนี้คุณเป็น PN เดือนนี้คุณจะเป็น CEO คุณจะได้อยู่ที่ประมาณ ตีไป ประมาณ 30,000 บาท นะ โอเค อันเนี้ย คุณเป็น BO แล้วจะได้อยู่ที่ประมาณ 200,000 นะอันเนี้ย BO จะได้อยู่ที่ประมาณ2 ล้านเดือนที่4อันนี้20อันนี้200 ล้าน1 ล้าน ID BO CEO PN สมมติถ้าคนนี้นะ มี CS เกิดขึ้นแล้วช้อปปิ้งนะ 1,500 บาท เงินมันจะเด้งมาอย่างนี้300 300นะ200อ่ะ ผมคิดจากราคา200ถ้าคนนี้เป็น PN นะแล้วคนนี้เป็น PN ถูกปะคนนี้เป็น PN เด้งมาตรงเนี้ย300มันจะเด้งมาหาเราเนี่ย500แต่ผมเอาราคา200เอาน้อยสุด นะ อันนี้คิดจาก300 300อันนี้200 200 200นี่คือคนทำงาน เข้าใจไหมเพราะว่าทุกคนจะต้องทำคุณสมบัติและนี่คือหนึ่งสายแรกที่คุณมีสิทธิ์ คุณรับผิดชอบ10 10 10 10แสดงว่า6 เดือนคุณมีเท่าไหร่6 CPN ส่วนตัวที่ทำงาน ถูกปะ และทุกคนทำพร้อมกัน คุยทุกคนโปรเจกต์นี้ และโปรเจกต์นี้กำลังจะเกิดขึ้น เดือนหน้าวันที่5นี้ นะ เพราะว่าตอนนี้ก็มียอดดาวน์โหลดเข้ามาแล้วก็มีคนจริงจังแล้วก็แค่คุยกับคนที่ เขาจริงจังถูกปะ แค่มีคนทำงานตอนนี้ นะ โอเคคนทำงานทำไงก็แค่ออกไปไลฟ์สดออกไปสร้างยอดดาวน์โหลดถูกปะมันก็จะมี CS เกิดขึ้น แล้ว CS เกิดขึ้นแล้วก็ดึงเข้ามาในกลุ่มแล้วเป็น PN และเราไม่ได้คุยกับ PN เพื่อ300เราคุยกับ PN ว่าเฮ้ยพี่กำลังทำโปรเจกต์เนี้ยมึงเอาด้วยปะ นะมึงพร้อมทำแบบนี้ 100% นะ เข้าใจความหมายปะ และมันจะสะสมไปเรื่อยๆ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  คือเรากำลังสร้างบริษัทสร้างทีมงานไงเพื่อนๆ คุณเข้าใจใช่ไหม นะ